ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติและ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ เจาะ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า และ ศูนย์เจ็ด เม็ดเดียว ศูนย์สี่ จุดสามตัว สาม ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ หก และ เจ็ด ศูนย์ แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ